โอ้ยผมเป็นบ้าดิกี่ฉี่โอ้ย
เราจ้า อืม
ฉันมาทำอะไรที่นี่
อะไร
โอ้ยอยากไอเดี๋ยวเนี่ย
เอ้ยเอ้ย
โว้ยว่ะโอ้ย
เดี๋ยวมายอมยอมบ่กูบ่นะหุ่นหันไปเบิ่งหุ่น
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ไม่ตอนนี้เรากำลังจะโหวตชื่อช่องของน้องนัท
อืม
ครับ
ว่าจะเอาชื่อช่องอะไรดีนะ ถ้า FC ท่านใดที่อยากจะอ่าโหวตชื่อช่องช่วยก็สามารถ
แนะนำ ครับ
คอมเมนต์มาได้เลยนะ ตอนนี้ก็มี อ่าบ่าวนัทอะไรนะบ่าวนัทพยัก
ตอบรับไปแล้ว
ก็รอเอ็ดนั่นมา
อืมเขาอยู่พยัคฆ์
ครับ
อืมพยักบ่าวนัทพยักหรือว่าจะเอา อืมบ่าวนัท
Official
บ่าวนัทเคซี่
ฐานะ Official
อืมบ่าวนักบ่าวนัทละคราชแบนมา
อืมบ่าวนัทสารคามบ่าวบ่าวนัทสารคามอ่ะ
เออได้แบบนี้ได้
แม่นบ่ครับ
อืมอันนี้บ่าวเบียร์ธาตุพนมอันนี้บ่าวนัทสารคาม
แม่น เออ ได้
อืม
เนี่ยเดี๋ยวละเนาะบ่เคยไผเนาะ
ได้เอาบเออได้ได้เอาบ่าวนัทสารคามกับห้องง่ายเลย
เออช่องช่องของลูกอ่ะ
สวัสดีครับ ผมบ่าวนัทสารคามครับ เนี่ย
อืมลองเบาดู
แม่นบ่ล่ะ มันติดปากเด้
สวัสดีครับ
อืม
ผมบ่าวนันสารคามครับ
เนี่ย
อืม
แม่นบ่ล่ะ ได้เด้
บ่าวนันสารคาม
อืม
มันเกิด
สาวเคสี่ขอนแก่นบ่คือบ่าวนัทสารคามคือ
อืม
เงินบ่ครับ
อืม
สวัสดีครับ ผมบ่าวนัทสารคามครับมื้อนี้มา
อืม
บ่าวนันสารคาม
พบพ้อผมอีกแล้วครับ
โอ้ยสิมีสอบมา
โอ้ย
โอ้ยพี่เขียว
สิเฮ็ดให้โอ้ยเฮ็ดให้มื้อแลงนั่นล่ะ
เราพี่ขอครับเทเนี่ย
บ่ทันได้สอนฉันอยู่เวลาไปไลฟ์สดแล้วก็แล้วก็ตัดแล้วก็ดึงดูดอันนี้ก็ฮะเฮ้ยไลฟ์สดจังซี้
อ๋อ บ่แต่แต่ว่า โหลดคลิปน่ะเบียร์บ่รู้ของเอื้อยน่ะ
เนี่ยถึงบ่ครับ
แต่ว่าถึงถึงถึงแต่ว่าถ้าถ้าอันน่ะเฮ็ดได้อยู่ถ้าในอันนั้นน่ะ อัน
ไอโฟน
iPhone เฮ็ดได้ ตัวของเอื้อยบ่บ่รู้ว่าแอปตัวใดโหลดนะเอื้อย
อันนี้ก็เฮ็ดได้แล้ว
อ๋อ
ต้องไปเบิ่งในเน็ตเด้อ
อืม
อ่า แอปดาวน์โหลด <coughs> Oppo พวก Android หยังหั้นน่ะเบียร์เฮ็ดบ่เป็นโอ้ยหวานกันจังเลย
เดี๋ยวเธอ
เบียร์มาอาศัยตากแอร์พี่น้องถ้ามาถ่ายอยู่ข้างนอก นอนหลับเทื่อหนึ่งอะมันมาผิดหม้องพี่น้องเอ้ย
สัมภาษณ์ฉันไหมว่าฉันเป็นอะไรกัน
โอ้ย
โอ้ยเฮ็ดปานนี้เขาก็รู้แล้วเอื้อยเอ้ย
ติดยังติดยังบ่ครับ
อืม
อยากหาแต่เมีย
นี่
บ่
แหม่อยู่ว่าฉันก็อยากหาแต่เมีย
บ่
มาบ่ติด
อุ้ยเลยเมียงแหมเออว่าเออว่าเอาว่าเอา
อะส่วนมากไผตีไผส่วนมากนี่เอ้า
โอ้ยหึ
ตีกันบ่ส่วนมากตีกันบ่
ดีมันละ
เนี่ยมีแตะนมพร้อม
มาเป็นจะสิแตก บ่าวนะสารคาม เธอเป็นผัวฉัน รักควรมีสองเรา
อืม
โอ้ย
หอมหอมหอมฉันหอมฉันอ้าวอ้าวอ้าว
โอ้ยนั่นน่ะๆๆโอ้ยกูสิเมื่อยมื้อแลงอะเนาะนี่
อ้าวอยากพูดติวตี
คือได้เข้ามาสกลมื้อนี้เหงาบ่
มาหาเธอเนาะ
เหงามาเล่น
ก็หลังน้ำไม่งานแล้วเหรอ
อืมล้างหน้าพร้อม
อืม
เด็กน้อยอยู่ในห้อง
นะ
มันมาอยู่ในห้อง
แม่นพังห้องแล้วบ่เอื้อย
อืมอันค้างกงไว้แล้วไอ้ไปโปะไว้เนี่ยไอ้โปะมันโดดได้อัน
หอมว่ะ
อันน้องหอมมันใจ
บ่าวนัทสารคามได้ได้
แมนบาวนาสารคาม
บ่าวนัดบ่าวนัดสารคามเนาะบ่าวนัดสารคาม
คือคือคือ
แมนบาวนาสารคามเนาะช่องอ่าถ้าเกิดว่าช่องเป็นช่องลูกของเคซีเฮ็ดจังใดนี่
แม่น แป๊บเดียวเห็นไหมแป๊บเดียวแค่นั้นแป๊บเดียว
หันเฮ็ดเป็นบาวนาสารคามแล้วจังซี่
เพิ่มช่อง เพิ่มช่อง
อืมเพิ่มช่อง
เพิ่มช่อง
แม่นเอื้อยเอื้อยคือสิสามารถดูแลได้ แล้วก็บ่าวนัทก็สามารถดูแลเอื้อยได้ ดูแลกันและกันได้
อืม
แม่นเอื้อยก็เป็นโคชให้ก่อน
อ๋อมันก็มันก็พอๆกันเนาะครับเนาะก็เบิ่งเหรียญแล้วก็แยกกันเนาะ
บ่เหรียญมันก็มันก็คนละช่องมันก็สิบอกอยู่แล้วว่า
เหรียญนี้ช่องนี้
เดือนนี้
คลิปนี้สำหรับช่องนี้ได้เท่าใด
อ่าบ่าวนัทได้ได้ไม่ บ่มันแยกช่องอยู่เดะ
แยกเป็นช่อง
แค่แค่เงินน่ะมันโอนเข้าของเอื้อยแค่นั้นล่ะ
โอ้ เอ้า
เออสิก็ดีได้ออ่ะ
ก็สิก็ดีกันนี่แหละครับเนาะ
อืม
แม่น
ของเฮาแล้วก็แบ่งกัน
แม่น แม่นเอื้อยก็อ่า
เขาอ่ะเขาเอารู้รหัสอันเป็นยูทูบเขาเขาก็เขารู้รหัสเขาบ่
ผมผมพอเข้าใจแล้ว
แม่น <coughs> รหัสก็ใส่รหัสของเอื้อยนั่นล่ะ
อ๋อ
แค่สลับช่อง
เพียงแต่ว่าคือก็แบบว่าแบบเหรียญนี่มันสิแยกเป็นช่องเป็นช่องกันบ่ครับ
แม่น
อ๋อหมายว่าเจ้าก็ เพียงแต่ว่าเจ้า
แล้วเงินเขาไปซื้อใหญ่ก็แบ่ง
แม่น
แม่น
กันเอาก็ดีได้หลายให้น้ำกันแหม่
ก็ดีเด้อล่ะครับเนาะแต่เพียงแต่ว่ามันเข้าเงินเจ้าซื่อๆแหม
อืมก็นั่นแหละ
โอ้
คันเลิกกันไปก็ <coughs> เอื้อยก็สิก็ได้เต็มๆบัดทีนี้ก็มีดูแลสองช่อง
บ่ให้มึงเลือกใจหรอกมึงตายอยู่นี่ละ
อืม
ตายมึงละนะ
โอ๊ย
เอาเอาเอาพี่ดำมา
ครับ
ไอ้ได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 ้ถอดอยู่บ่ไอ้ป้ายทะเบียนนี่
ถอดโอ้
ของของพีเคซีอ่ะ
นะ
ได้ถอดบ่
โจสิถอดไม่ทาติ
บอยของผมไอ้พี่พี่เพชรบอกให้มาถอดแล้วถอดสองคันเลยแล้วว่ะ
อ๋อ
อ้าวถอดได้ยัง
ถอดสองคัน
บ่ขั้นนี้บ่ได้ถอด
โอ้แล้วแล้วของพี่หนูนาบอก
ถอดสองข้าง
อ๋อพี่ดูหน้ากันมาบ่
ของพี่หนูน่า
พี่หนูนาแล้วเห็นมาเห็นหยัง
พี่หนูน่ากับมาคือกัน
มาเห็นรถนี่
แม่นพี่หนูน่ากับมาโอนให้กับอ่ะช่องไง
ใส่สารรถรถ
รถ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 จอดอยู่ไส
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปถามก่อนเนาะ
ย่างเข้าไปถามเกิน
อืม อืม
ไม่แม่นัด
บ่ฮู้เด้อ
เออเลขสิบ่ออกเลขรถกูสิมาถอนเลขรถกู
เออ
กูสิโทรหาอันผู้ได้ขายเลขชู
ห่วยอยู่ดีมันจะมาถอดรถเฮาบัดนี้แหม
แม่ข่อยแม่แม่ข่อยแม่ข่อย
เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเด้อ
สองสองดูเจ็ดเก้ากับสองสองดูสิมาถอดเลขสิ
อืม
อ๋อมาไหนไหนโทรบอกแม่ข่อยซื้อนี่ได้อยู่นี่บ่ายโมงโอ้บ่ายโมงก็ปิดแล้วนี่เดี๋ยวโทรไปถามแม่ก่อน
มาถอด บ่ได้ดอกใบสองเออสิมาถอดรถฉันสอง
เอาเอาเอา
เอามัน
สอง
คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะพี่น้องเด้ออ่าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องเอาฝากช่องเด้อเอานายเป็นอ่า
คืออีหลีเลย ครับ บ๊ายบายครับ
บ่าวนัดสารคาม
บ่าวนัดสารคามครับ
อ่า อืมอืมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับทุกคน